สวัสดีค่ะคุณจี
ครับ
อ๋อ ฉันมารอฟังคำตอบที่ส่งข้อความไปถามเมื่อคืนนะคะ
คำถามข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ซี อี โอ ที่ดีคืออะไร คำตอบคือ ซี อี โอ ที่ดีไม่มีอยู่จริง มันก็เหมือนถามว่านักการเมืองที่ดีคืออะไรนั่นแหละ
ทำไมอะคะ
ก็การเมืองกับการบริหารเนี่ยไม่ใช่การสอบเข้ามหาลัยนะก็จะมีคำตอบตายตัว
ไม่มีคำตอบเหรอคะ แบบนี้ฉันควรทำยังไงอะคะคุณจี
คุณก็ไม่ต้องพยายามหาคำตอบ แต่คุณต้องเลือกเองเพราะไม่ว่าจะเลือกทางไหนเนี่ยคุณก็โดนด่าทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าคุณกลัวที่จะโดนด่าคุณก็จะไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลย และคนแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็น ซี อี โอ แล้วคุณอยากเป็นแบบไหนล่ะ คนดี ซี อี โอ จะเลือกสองอย่างพร้อมกันไม่ได้นะ คุณต้องเลือกสักอย่าง